สวัสดีค่ะ ช่อง SBDIY 5 จะพามาทำที่รองขนมไทยๆจากใบตองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีแม็กเย็บกระดาษ แล้วก็ใบตองนะคะ อันดับแรกเราก็จะทำส่วนของกลีบก่อนค่ะ กลีบก็จะใช้ใบตองตัดตามขนาดนะคะ2 คูณ 7 นิ้วค่ะ ก็พับตรงกลางก่อนแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นก็พับจากส่วนตรงกลางเนี่ย 45 องศา แล้วก็พับลงไป 90 องศาแบบนี้นะคะ ทำทั้งสองด้านเลยค่ะ ทั้งซ้ายและขวา หลังจากนั้นก็พับมุมสามเหลี่ยมด้านข้างเนี่ยเข้ามาด้านในแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะก็จะพับทางด้านขวาเข้าไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะตัดส่วนท้ายทิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บกระดาษ แม็กไว้ค่ะ แล้วก็จะทำไปจนครบนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของฐานนะคะ ฐานวงกลมว่าเราทำขนาดกว้างแค่ไหนนะคะ ตามชอบเลยค่ะแบบนี้นะคะ พับทางด้านขวาเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ด้านซ้าย แล้วก็ตัดส่วนท้ายทิ้งไปค่ะส่วนฐานวงกลมก็จะใช้ 3 แผ่นนะคะ การจะใช้ฐานวงกลมอยู่ที่ขนาด 10 นิ้วค่ะ เพื่อนๆจะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ 2 แผ่นแรกเนี่ยค่ะ เย็บเข้าหากันนะคะ 2 ด้านค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้กลีบเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ เพื่อทำเป็นกลีบนะคะเย็บเรียงไปเรื่อยๆจนรอบวงกลมนะคะ เสร็จแล้วก็นำ ใบตองวงกลมแผ่นที่3นะคะ มาประกบลง ที่บนถาดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อ ปกปิด รอยแม็กเย็บนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ก้านมะพร้าวนะคะ ปักไว้ค่ะ เพื่อให้ใบตองแผ่นที่3ของเราเนี่ยค่ะ ติดอยู่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปรองขนมไทยๆได้เลยค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถนำไปใส่ถาด โบราณแบบไทยๆแบบนี้ได้นะคะ หรือแล้วแต่เพื่อนๆค่ะ ว่าจะใส่ถาดแบบไหนนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ